คุณแอนนาไปไหนคะเนี่ย
อ้าวเป็นคนลุงลงไง
มาเนี่ยที่ นี่ที่ไหนที่นี่ที่ไหน
คนลุงลง
อ๋อยังจำได้อยู่นะ หลายคนบอกว่าแอนหลงแล้วยังไม่หลงนะ ยังจำได้อยู่คนลุงลงนะ
confirm ใช่ไหม
ไอ้ที่ใคร
หลวงโพธาราม ลูกตาตี
วันนี้พาแอนนามากิน มาพามาเลี้ยง หลังจากไปงานแม่เยื่อ แล้วก็พามานั่ง พามา
คนลุงลง
เพราะแอนอะไม่เคยมาตอนยุคที่มันยังไม่เป็นอย่างนี้ แต่เดี๋ยวนี้มันความเปลี่ยนแปลงมันจะ
เปลี่ยนไปเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะ
หลายปีแล้วตั้งแต่ยังย่างหมูหันตรงนี้แอนมา แต่นี้หมูหันย่างข้างหลังแล้ว
อ๋อเออ
อยู่มาตอนที่มันเป็นไอเนี่ยค่ะ
ตอนนี้บรรยากาศตอนร้านเลิกแล้วตอนนี้
เป็น สองชั้นน่ะ เป็นหลังคาสองชั้น
อ๋อข้างในข้างในข้างใน
แล้วก็เดินขึ้นไปกินข้างบนน่ะ ลำบากลำบาก <laughs> จะกินอะไรทั้งทีต้องลำบากด้วย
ตอนนี้ข้างบนไม่มีที่นั่งแล้ว
ตอนนี้
อ๋อ คนเต็มเหรอ
ครับ
ไม่ใช่ว่าปิดเหรอ ปิดปรับปรุงเหรอ ทำไมครับง่ายจังวะ
ไอแอนนาคาเฟ่เป็นไง
ปิดปรับปรุง
ฮะ ปิดปรับปรุง
เขามีนาคาเฟ่ด้วยไหมเหรอ แล้วตอนนี้อยู่ไหนอ่ะ
ปิดปรับปรุงตลอดชีวิต
พอใจคุณหรือยัง
จะถามให้กูว่า
คุณอยากได้คำตอบอย่างนี้ใช่ไหม
จะถามให้กูอายอีกไหม
มาแล้ว มาแล้ว มา
ให้ตาลงจับหน่อยเร็วให้ตาลงจับหน่อย
เอาไปอ่ะ
รักแหละดูออก
หลานกลัว
พี่ลง
เขาติด ถ้าทางเขาติดลุงลง
signature เลยนะ
มา
ถ้าคนราชบุรีอ่ะต้องรู้จักรถเหลือง
นี่
โปรโมทหน่อยโปรโมทหน่อย
ก็นี่ไง ก็เอาไว้ลูกค้านั่งนะนี่คือรุ่นที่ลูกค้านั่งนะเนี่ย คือ
นี่คือราชบุรีใช่
ซื้อมา 30,000แล้วก็เอามาตั้งให้ลูกค้านั่งเปิดประตูแล้วเขามามีพัดลมแล้วก็มีโต๊ะ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหม
เวลา ฮะ
เขาเรียกรถหวานเย็น
ตอนนี้ก็มีอยู่แต่อันนี้มันทรงเก่าแล้วทรงแบบนี้ไม่มีแล้ว
ยังมีอยู่ใช่ไหม แค่นี้เหรอ
เนี่ยบรรยากาศ
นี่คือโปรโมทเหรอ
นี่มีนี่ด้วยอย่าลืม
น้ำพริก
ตอนนี้กำลังขายดีมากน้ำจิ้มน้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลาครัวลุงลง
น้ำจิ้มอะไรคือน้ำจิ้มอะไรก่อน
น้ำพริก ลน
ทำไมยอมรับง่ายจังเลยลน รีบพืชรีบพืช
ตอนแรกพ่อ อยู่หลังไร่เลยคือปลูกบ้านให้เขาอยู่หลังไร่เลยเอ
อ๋อพ่อ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พนา อยู่หลังไร่แล้วคราวนี้ว่าอายุมากขึ้นก็เลยมาปลูกตรงนี้ให้เพื่อลูกหลานอยู่ใกล้ๆมีอะไรเรียกตะโกนอีกแฝดไม่ชะเง้อดูตาเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยอายุแก เริ่มมากขึ้นอ่ะ เราไม่รู้ตอนนี้ยังได้อยู่แข็งแรงอยู่แล้วเดี๋ยวต่อไปใครจะไปรู้ว่าจะมาอีก2 ปี3ปีอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ตอนนี้ติดละครมาก
ติดละครด้วยอ่ะ
ติดละครมากดูแต่วันๆดูแต่ละคร ฉันใครมาเนี่ย
ป๋าสวัสดี
อ้าวสวัสดี
ได้เวลากินข้าว
ว่าจะไปรดน้ำศพแม่จิ้มไปไม่ได้หาเสื้อผ้าไม่เจออยู่นู่น
ทำไม
หาเสื้อผ้าไม่เจอ
หาเสื้อผ้าไปเจอทำห้อยเขาเพิ่งมาอยู่เพิ่งเสร็จได้2 เดือนคืออยู่ใกล้ๆกับลูกหลานอะไรต่ออะไรเงี้ยให้มาสวัสดี
สวัสดี
จำได้ป่ะเนี่ยใคร
จำได้
ใคร
จะได้
โอ้
อาโถก่อนละ
แอนนาหรือเปล่า
เก่งมาก
จำไม่ได้ล่ะ
เขาจำได้แล้วคุณ
เคยอยู่ด้วยกัน เคยอยู่ด้วยกันอะไรต่ออะไรเงี้ย ตอนที่มีบ้านหลังนี้หลังเดียวเนี่ยแอนนาก็เคยมานะตอนนั้นอะจำได้ไหม ตอนที่แบบเนี่ยตอนแต่ก่อนจะมีอยู่ตรงนี้3 ไร่3 ไร่ครึ่งแค่นี้เองนะ
มาบ่อย
แล้วก็มีบ้านหลังนี้หลังเดียวแล้วเป็นบ้านไม้บ้านซื้อจากตาแฉ่ง ซ่อมมาดันแล้วคราวนี้ซื้อซ้ายซื้อขวาซื้อเพิ่มไปลานจอดรถซื้อนู่นนี่นั่นเลยกลายแล้วก็ซื้อ JR ด้วยรวมเป็น20 ไร่จาก3 ไร่อ่ะ ซื้อทีละ2 ไร่มีเงินก็2 ไร่3 ไร่อะไรอย่างเงี้ย
กลายเป็นอาณาจักรไปเลย
แล้วก็ลูกหลานก็อยู่เนี่ยไอ้พนา ก็ซื้อที่ติดกับไอ้นั่น2 ไร่พี่สาวอะปลูกบ้าน อะไรอย่างเงี้ยแล้วข้างหลังก็ โรงทำหมูอันนี้ครัวก็คืออดีตก็คือเป็นบ้าน เนี่ยเป็นบ้านเนี่ย เป็นบ้านทั้งหมดอะแล้วเราก็ รื้อแล้วก็ทำเป็นครัวเป็นอะไร ก็ห้องน้ำอยู่ข้างหน้า
กัดฟันทำไม
นี่ห้องน้ำอยู่หน้าคือรายการมาถ่ายอะเขาขำกันอะ
ใช่
ทำทำไม ทำไว้ทำไมคือทำไว้เพื่อเวลา มีแขกมามีอะไรมาก็มานอนได้ มาเล่นได้มานอนได้มาอะไรเนี่ยย้ายมาอย่างเนี้ย
มีที่นอน
เวลาย้ายคือแค่นี้เองเนี่ยแค่นี้เองแค่นี้เอง
แค่ตื่นมาแล้วก็แค่นี้
แล้ววันหนึ่งพอถึงช่วงนี้มึงเดินปกติแล้วเนี่ยอันนี้มึงไอ้หมวยเข้ามา พอมาถึงนี้มึงก็เดินปกติ
ค่ะ
แล้วก็มีเตียงนอนมีโซฟามีทีวีทัชสะอาด
ก็นอนก็ปกติ เพราะเพียงแค่ว่าตื่น
มีพนักงานมาทำความสะอาดอ่ะเป็นแม่บ้านทำความสะอาดอ่ะแล้วก็แอร์นี่แอร์ ก็ปกติเย็นฉ่ำเลยอ้าวก็เนี่ยแอร์เย็นเห็นไหม
ช่ำเลย
พอกลางคืนหลง
คือ
ขึ้นมา
แค่มึงระวังไอ้ตรงนี้แค่นั้นเองแค่มึงระวังไอ้ตรงนี้แค่นั้นเองเนี่ยมึงไปแค่นี้แค่นี้ได้
อีกทีนึง
เปิด
อีกทีดิโชว์อีกทีดิ
ชาร์จแบตชาร์จอะไรมีหมด
เออ
มีชาร์จแบตชาร์จอะไรหมด
ไม่แน่ อนาคตอาจจะเจาะช่องตรงนี้
อย่าให้รู้นะว่านี่เป็นห้องเชือดอ่ะ
อันนี้ เชื่อหาอะไรเมียกูอยู่ข้างบน
อ๋อก็แล้วไป
อ๋อเชิดเมีย
เปลี่ยนบรรยากาศ
เมียไม่เคยลงมาแล้วก็ไม่อยากจะดูด้วยแล้วก็ไม่เคยเดินมาแบบเธอทำห้องอะไรก็ไม่เคยมาถาม
อืม
ไม่สน
อืม
ก็ไม่น่าเชื่อเนอะเหมือนยืนไม่ได้นะ
เข้าใจไหม ยืนนะปกติเลยเนี่ยปกติเลยมึงไปเนี่ย
เออ
ปกติเลยอะ พี่จิ้มก็นอนมาแล้วไอ้
นี่
ไทยไอ้เทยอะมานอนแล้วนั้นอะ
ถ้าไม่มีคานตรงนี้ก็ปกติเลย
ปกติเลย
สามารถเดิน
แล้วเอาออกก็ไม่ได้ด้วย
เอาออกไม่ได้เพราะบ้าน มึงต้องดูแลคานอย่างเนี้ยมันดูแลบ้านอยู่
เอาออกบ้านสุดเลย
อ๋อ
โอเคไหมหมวยมานอนได้เลย
ค่ะ
ออกไปก็ก้มหน่อยแล้วก็ยืนปกติ
หัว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 
ออกไปก็ก้มหน่อยแล้วก็ยืนปกติ
ยังจะเล่นมุกอีก
แล้วห้องน้ำก็อย่างนี้ไงใกล้ๆไง
อ่า
โอเคไหม
โอเค
มาเลยมาจากมานอนได้เลย
แล้วมีรถเบนซ์ไว้บริการด้วย
รายการมาถ่ายเขาก็ขำกัน ว่ามีทำไมกูเรียกห้องใต้ดินจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ห้องใต้ดินหรอกมันเป็นห้องใต้ถุนนั่นแหละ แต่ว่าอ้าวสิ่งอำนวยความสะดวกก็อย่างที่เห็นเห็นไหม
เออ
มีทุกอย่างอ่ะ
มีเฟอร์นิเจอร์มีอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อย
มากินข้าวเร็ว
อันนี้สำคัญเร็ว
นี่
เออโอ้โหเดินไวเลยอ่ะโอ้
กล้องมาดู มาดูอาหารที่จะเลี้ยงแอนนาในวันนี้ signature เลยมาเลย
นี่
พอบอกว่ากินข้าว
ยกเว้นหมูหันที่ยังไม่มาเท่านั้นเองเดี๋ยวหมูหันจะตามมา
โอ้โหปลาเนื้ออ่อน
ชูชีปลาเนื้ออ่อนเนี่ยสั่งกันแทบทุกโต๊ะ
ไซส์ เป็นโล
คือรสชาติไม่เหมือนใคร ตั้งแต่เปิดร้านมาขายดีที่สุดคือชูชีปลาเนื้ออ่อน แล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลาตัวนี้ก็อร่อยจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
คั่วหอยขมขาดไม่ได้
แล้วก็คั่วหอยขมเป็นแบบว่าสไตล์แบบรสชาติบ้านนอกจานยังวินเทจเลยไหมแล้วก็มีเม็ดมะม่วงไก่เม็ดมะม่วง
อ่าหนูมาชิมแล้วอร่อย
ส่วนไอ้เนี้ย เมื่อกี้หยิบมาจากตู้เย็นเดี๋ยวกินกับน้ำพริกเผาผสมสามชั้นทอดน้ำปลาของครัวลุงรงไอ้เดี๋ยว นี่มาแล้ว
Signature
อันนี้เป็นไซส์พี่กระรอกเขาเรียกไซส์พี่กระรอกคือใหญ่กว่ากระรอกหน่อยหนึ่งอันนี้คือไซส์เล็กที่สุดที่เรามีก็ราคาก็ 1,500ไซส์ใหญ่สุดก็ 2,700 ไซส์ใหญ่จะกินได้ประมาณ 6-7 คนเลยหลายคนเลยไซส์เนี้ยไป2คน3คนได้สบายเลยกินแต่หนังส่วนตัวพอกินหนังเสร็จแล้วเอามีดเรามีมีดให้เลาะเนื้อเลาะอะไรจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วส่วนหนังจิ้มกับน้ำจิ้มซีอิ๊วดำแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศเป็นซีฟู้ดสองอย่างนี้จะกินไม่เหมือนกันจะรสชาติจะต่างกันอันนี้หนังกรอบมากสาเหตุที่ไม่ส่งก็เพราะว่า เลย2 ชั่วโมงไปแล้วก็จะไม่อร่อยแล้วเพราะฉะนั้นแล้วจำไว้หมูหันต้องกินที่ร้านเท่านั้น
โอเคตักข้าวเลยโอ้ย
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย นี่นะ ปึ๊บจิ้ม ปึ๊บแล้วก็เข้าปากอย่าใช้ส้อมเพราะใช้ส้อมเดี๋ยวจะหกเรี่ยราด นี่
เป็นไง
อ่ะเจอหมวยมา
เป็นสุด
สองชิ้นสองชิ้นประกบคู่เลยจิ้มนี้
อืม ความใฝ่ฝันสูงสุด นอกจากมีผัวเป็นของตัวเองแล้วก็คือ กินหมูหันครัวลุงรงเนี่ยแหละ
เป็นยังกรอบไหม มาหมวยมา
นะ
จิ้มซีอิ๊วดำก่อน
ป๊าบเขาให้แล้วอะไรต่อ
เข้าปากสิ แล้วอะไรต่อแม่งจะถาม
ใกล้ไปใกล้ไป
ตอนแรกจะเก็บตังค์เพราะว่าหมูหันนะไม่ใช่ธรรมดานะอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยตอนนี้พอเห็นทรงอ่ะเห็นทรงแอนอ่ะช้าตึม เหมือนคนอายุมาก
อ๋อสงสาร
ก็เลยให้แดกฟรี
เขาว่าเราแก่
เราได้กินฟรีเพราะว่าความสงสารของเรา เพราะความชราภาพของเราเขาเห็นแล้วเขาว่า เก็บไปแกก็ไม่มีตังค์ให้หรอกก็กินฟรีๆไปเอาบุญ
แล้วเรายอมรับไหม
ครับ
แล้วนุ่นแอนตายไปหมดแล้วนะ แดงเดือนเพ็ญอ้วนดอกอ้อนี่ตายไปหมดแล้วนะ ก็เหลือเขานี่แหละ
แอนรุ่นเดียวกับต้อยร้อยเพลงว่ะ ไม่ซีมาฮาเมดอ่ะเพชรดาราฉายอ่ะต้อยร้อย
เฮ้ยเขาแก่ เขาแก่กว่าเขาแก่กว่า
แก่กว่าไหมเหรอต้อยชูวับอ่ะ
นี่ดูนี่ดูมันแดกหมูหันกันซะ
เกลี้ยงเลยอ่ะ
ยังไง
ชื่นใจไหมล่ะ
ชื่นใจ
ถ้าของไม่อร่อยเขาไม่กินขนาดนี้หรอก
มีถั่วงอกจะเกียนถั่วต้มมีเส้นเล็กจะเกียนเส้นใหญ่มีน้ำแดงก็จะเกียนน้ำส้มมีน้ำของจะเกียนน้ำใสมีไอ้นวลจะเกียนไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะเกียนโคลามีแฟนต้าจะเกียนสไปจะแหลกอะไรกันนักลวกแพ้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 